นครศรีโมเดล 3 เท่ากับ 2 บวก 1 คืออะไร
สูตรความสำเร็จ การขับเคลื่อนการดำเนินงาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน ตามนโยบาย นครศรีโมเดล 3 เท่ากับ2บวก1ประกอบด้วย 3 คือผู้นำรับรอง คนในครอบครัวรับทราบ และมีเงินออม 2 คือ 1 พัฒนากร 1 โครงการ โครงการกระจายไม่กระจุก และ 1 คือชำระเงินคืน 100%
สวัสดีค่ะ วันนี้พชร่อนพิบูลนะคะ เราอยู่กันที่กลุ่มเกษตรผสมผสานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของหมู่ที่ 3 ตำบลควนชุมอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ดิฉันโสริยายอดราชพนักงานอำเภอร่อนพิบูลนะคะ ตอนนี้อยู่กับคณะทำงานนะคะ ในส่วนของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ท่านกนกพรเดชเดโชนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3ตำบลควนชุม ประธานสตรีหมู่บ้านนะคะหมู่ที่ 3ตำบลควนชุม แล้วก็ในส่วนของสมาชิก 3 คน แล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทั้งสองท่านนะคะ
กลุ่มเกษตรผสมผสานเพื่อการพัฒนาอาชีพที่ยั่งยืนนะคะ ก็ได้ยื่นขอกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ในการต่อยอดอาชีพนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำสมาชิกกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางดวงกมลหนูนาค
สวัสดีค่ะ นางสาวมาทวีคงใหม่ค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกอีกคนหนึ่งคือนางสาวปวรินทร์คงใหม่นะคะเราขอ เงินทุนต่อยอด ปกติแล้วเราเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกอยู่แล้ว แล้วก็ทำผักไฮโดรโปนิกอยู่แล้วประมาณ 2 ปี แล้วคราวนี้ก็การตลาดก็คือไปได้ดี เพราะว่ากลุ่มตลาดกลุ่มเป้าหมายของเรายังเติบโตไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเป็นกบเราก็สามารถที่จะมีพ่อค้าคนกลางมารับที่หน้าบ่อเลย ส่วนวัสดุที่จะซื้อเพื่อที่จะต่อยอดเกษตรของเราก็คือมีกล่องโฟมเพื่อที่จะขยายไฮโดรโปนิก แล้วก็มีกระชังบกที่จะขยายบ่อกบ เพื่อที่จะให้พอต่อความต้องการของตลาดทำไมเราถึงต้องทำเป็นกระชังบก เพื่อที่จะดูแลได้ง่าย แล้วก็ถ้ามันสามารถแบ่งซอยเป็น กระชังละ 500 500 เราดูแลได้ง่ายการเป็นโรคหรือว่าอะไรก็จะน้อยลง แล้วก็ส่วนของการทำเห็ดก็จะมีเชื้อเห็ดมีแก๊สหุงต้ม หรือว่าไม้ฟืนที่เราจะเอามา นึ่งเชื้อเห็ดนึ่งก้อนเห็ด แล้วก็ทำโรงเพาะเห็ดเพื่อที่จะได้ขยายตลาดได้ส่งออกดอกเห็ดทุกวัน แล้วก็ต่อยอดไปจนถึงการจำหน่ายก้อนเห็ดในราคาที่ถูกคนในชุมชนสามารถจับต้องได้ รายได้ที่เราได้อยู่ทุกวันเนี้ยแล้วก็คืออย่างเห็ดเราได้วันละ600ก็ตีไปว่าเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ 30,000 แล้วก็ ผัก ก็ได้ประมาณ 15,000ก็รวมๆกันก็ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาท
วันนี้เราต้องกู้เงินเนี่ยเราก็ต้องส่งคืน อาจจะกลุ่มจะมีปัญหาการส่งคืนไหม
จากตลาดที่ยั่งยืนไม่มีปัญหาการส่งคืน เพราะว่า ฐานกลุ่ม ลูกค้าของเรามีอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราหากลุ่มลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ไม่น่าจะมีปัญหาในการส่งคืน
วันนี้ต้องขอบคุณอย่างหนึ่งว่า กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในอดีตเนี่ยเราจะมีปัญหา แต่ณปัจจุบันเราไม่มีปัญหาคือส่งคืน 100%นะคะแต่วันนี้ที่ส่งคืน 100% หนึ่งสามีต้องรู้ สอง ผู้ใหญ่บ้านต้องรับรู้สามกลุ่มทุกคนกู้กัน3คน2คนเนี่ยไม่มีสามี แต่คือญาติรู้เราจะต้องจับมือร่วมกันและบูรณาการร่วมกัน แล้วจะรู้ว่าเรากู้เงินมาจริง ๆ และปัญหาอุปสรรคไม่เกิดขึ้นแน่ค่ะ
ปกตินั้นคือเป็นอสมที่รับผิดชอบ ยาเสพติดเป็นโครงการของท่านผู้ว่า คือคืนคุณคนดีสู่สังคม แล้วก็นครศรีโมเดลขาวสะอาด 100%ก็คือน้องที่ติดยาเสพติดเขาอยากจะมีอาชีพมีรายได้ เพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัว เขาบอกว่าเขาไปแบกไม้บ้อง วันหนึ่งได้ 200 ที่เขาต้องใช้สารเสพติดเพื่อที่จะให้กำลังเขามีมากขึ้น ณวันนี้ น้องที่เขาสามารถที่จะตรวจแล้วก็ขาวสะอาด 100%เขาอยากจะมีอาชีพ สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ แล้วก็เราส่งเสริมให้เขามีอาชีพจำหน่ายให้เขาฟรี ให้เขาได้รู้ว่าการมีอาชีพแล้วไม่ใช้สารเสพติดชีวิตในสังคมที่แบบไม่ต้องหลบซ่อนเป็นยังไง
ก็ต้องขอบคุณที่กลุ่มนี้ได้จับมือร่วมกันกับผู้ใหญ่ เพื่อจะดึงเด็กที่บำบัดอยู่เนี่ยได้มีอาชีพมาปั้นเห็ดหรือมาทำใด ๆ ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นรายวันเนี่ยตรงนี้ขอชื่นชมกลุ่มนี้นครศรีโมเดล3เท่ากับ2บวก1เฮ้